มาเพชรครบแล้ว ครบสามร้อย สุ่มก่อน ที่จริงมันควรครบตั้งนานละ แต่พอดีเอาไปกด กระชากรอบที่แล้วเนี่ยแสงมืดมันมาไง เออ มา สักสามร้อยเนี่ย เราจะ ไม่ไม่ไม่ เราจะเอาแบบ ถ้ามันมีโอกาสได้ทั้งสี่ตัวไปเลย อื้อหือ เฮ้ย โคลาโบของจริงปะเนี่ย เออ เอาหมดแล้วเกลือ เกลือ เกลือเน้นๆ ใช้คำเดียวคำว่าเกลือ เกลือเน้นๆ เกลือเน้นๆน่ะ อือหือ ถ้าจำไม่ผิดผมมีอันต้าละหรือเปล่า ยังไม่มีนี่วะ ยังไม่มีนี่หว่าตัวเนี้ย อันนี้ยังไม่มีจำได้ อาบาฮาเบด อืม เกือบแล้วเกือบ เกือบแล้ว กบ กบเกือบไปแล้ว เฮ้ย ยังไม่ครบนี่หว่า ยัดให้มันครบไปเลย โอเค ผมจะไม่จบแค่นี้ เราจะไม่จบแค่นี้ ขอเปลี่ยน ไอ ดี ก่อนแป๊บนึง ขอเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ก่อนแป๊บนึง มา มา ไอ ดี ลอง เพชรมีอยู่แปดร้อย ก็คิดเอาแล้วกันนะ เพชรมีอยู่แปดร้อยอ่ะ เปิดของที่ได้มาก่อน เพิ่งเข้ามาในอีเวนต์นี้แหละ หลังจากที่ไม่ได้เข้านานเลย ตัวสิบตัวด้วย เอาดี ก็มาดิ ตัวไปก่อน อย่างละครั้งแล้วกัน
What? บ่อล็อกที่อะไรเนี่ย โอ้
มา เมื่อกี้ เมื่อกี้เกลือนะ อันนี้ก็เกลือนะ สุ่มก่อน มาเลย ปึ้ง อือหือ เกลือ What the fuck ออกได้ไงวะ อันนี้ไม่เกลือ อื้อหือ
บ้านหลังใหญ่แท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อเรียวนะฮะ ใช่ป่าวะ มันใช่พระเอกจริงป่ะ เออพระเอก พระเอกว่ะ พระเอกออกแต่เป็นร่างธรรมดา มา รอบสอง เรียวออกเฉย เค้ก ช็อตเค้ก
สองไม้
อันนี้เกลือ เกลือ เกลือ โอ้โห สองตัวติด นี่คือไซมอน เกลือ รอบนี้เกลือจริง เกลือ รอบนี้เกลือจริงเอาไปเกียร์ดีกว่า เราจะเปิดเพชรให้หมดไปเลย มา มา
สวัสดีครับ
สองร้อย
สวัสดีครับ
ก็ว่าเกียร์ไม่น่าออกนะ เจ็ดดาวอะ
พี่ ฮัลโหล ผมผมผม ผมเล่นไม่เก่งนะ ผมเล่นไม่เก่งเหรอ เล่น
อืม โอเค
ฟรีไฟไม่เล่น
ไอดีหลักกูเจ๊งไปให้เนี่ย
เล่นพับจี
แต่ดูจากสเต็กแล้วอะ move speed ล่ะ move speed แล้วก็ attack speed อ่ะ
ทำไมพี่ พี่ว่าวลาวอ่ะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรทำไมพี่ว่าวลาว
มันช่วยให้เคลื่อนที่เร็ว ตีเร็ว แล้วก็ออก skill บ่อย ผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่เท่าไหร่อ่ะ
เอา
โอ้โห ค้างนานด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อย
โลโลสองโลยี่สิบสี่
วิน แคทการ์ด
ครับ
แคทการ์ดเลย กูอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย
ลงลงไหนก็ได้พี่
เป็นอะไรอ่ะเป็นอันสุดท้ายอ่ะ
ลงไหนก็ได้
ใช่ แคทการ์ด
ลงไหนผมก็ตายเหมือนกัน
แคทการ์ดว่ะ
โอเค
เกลือจัดจัด บอกเลย ไอดีลองอันนี้ไอดีลองนะ
พี่บ้านพี่
ยังไม่เกลือ ไอดีลองถือว่าไม่เกลือครับ ไอดีลองถือว่าไม่เกลือ ไอดีลองถือว่าไม่เกลือนะ
อุ้ยพี่มากับตีหน่อย
อันนี้อิดเดี๋ยวไปเอาตั๋วมาก่อนแป๊บหนึ่ง สรุปนะว่า ไอ้นี่ไม่ได้นะ เนี่ยไอ้เคลียร์ เดินที่สามร้อยห้าสิบเนี่ย ผมทำไม่ได้ว่ะ ก็น่าจะได้แค่สิบเนี่ยสิบ ตัว ไปสิบตัว ก็คือสองครั้ง มาเปิด ฟึม เป็นไง ถ้าอ่านไม่ผิดจะชื่อไซโกะใช่ไหม น่าจะชื่อไซโกะ มาอีกตัวหนึ่ง ปึ้ง ที่เล็ก อันนี้เกลือ แต่อันเมื่อกี้ไม่เกลือ บอกเลยครับว่าไม่เกลือ ไอ้นี่นะ ไซโกะเนี่ยไม่เกลือ ไอ้ดีลองมันก็จะช่อยๆแบบนี้นะ Attack Area Damage ล่ะ Skill Rate Attack โอเคครับ ถือว่าดีพอสมควรนะ น่าจะดีสำหรับ ไอ ดี นี้ นะ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะได้ลากันไปก่อนนะครับผม คลิปนี้น่าจะได้ลากันไปก่อนนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ